สำหรับเก็บตก อี พี นี้พวกเราจะพาไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินในเมืองฉางซา ที่มีชื่อว่าถนนไท่ผิง ที่ฉางซามีอาหารขึ้นชื่ออยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งวันนี้พวกเราตั้งใจจะไปเดินหาและลองชิมดู แม้ว่าชื่อจะดูไม่ชวนทาน แต่ต้องลองกันหน่อย นั่นก็คือเต้าหู้เหม็นหรือ stinky tofu จากที่พักพวกเราเดินผ่านหวงซิงลู่ ย่านถนนคนเดินที่มีร้านค้าในรูปแบบอาคารสมัยใหม่ ซึ่งเชื่อมต่อไปถึงถนนไท่ผิง จุดหมายในการไปหาอาหารเย็นทานกันวันนี้
นี่เราก็ต้องหาข้อมูลอีกเราอยู่ตรงไหนหวงซิ่งพลาซ่า แล้วถ้าเดินตรงไปมันจะเป็นที่ว่าเป็นอู่ยี่สแควร์ไง
อ๋อแล้วถ้าเกิดเลี้ยวขวาก็จะเป็นไท่ผิงสตรีท
น่าจะเป็นแบบนั้น
สำหรับถนนคนเดินไท่ผิงนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นถนนคนเดินเก่าในฉางซา ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของย่านเมืองเก่า ถนนไท่ผิงเป็นที่พำนักของบุคคลที่มีชื่อเสียงและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากมาย ปัจจุบันเป็นถนนการค้าที่สำคัญ ตามถนนจะเรียงรายไปด้วยร้านค้า ร้านอาหารมากมาย ทำให้ผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวกันไม่ขาดสายทุกวัน
ดูร้านนี้ดิคนเยอะมากเลยอ่ะไม่รู้ขายอะไร
เหมือนเฟรนช์ฟรายป่ะแต่เป็นเฟรนช์ฟรายอันยาวๆร้านอ๋อไอติม
ขายไอติม ไอติมโมจิแบบนี้
ทำไมคนเยอะมากเลยน้องงงมากเลยอ่ะ
เต้าหู้เหม็นนั้นเป็นอาหารที่ขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของประเทศจีน เพราะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และมีคุณค่าทางอาหารสูง ชาวต่างชาติบางคนเนี่ยถึงกับกล่าวว่าเป็น Oriental Cheese เลยนะฮะ ส่วนสาเหตุที่เรียกว่าเต้าหู้เหม็นนั้น ก็คงเป็นเพราะกลิ่นของมันที่ค่อนข้างแรง ฟุ้งกระจาย อาจจะหอมรันจวนสำหรับบางคน แต่สำหรับบางคนแล้วอาจต้องเบือนหน้าหนีเลยนะฮะ
ราคา หกชิ้นสิบหยวนสิบสองชิ้นยี่สิบหยวน
น่ากินไหม
ก็น่ากินนะแอนว่าอยากลองกิน เดี๋ยวไว้เรากินข้าวเสร็จแล้วเรามาลองซื้อดูไหม
โอเค
เต้าหู้เหม็นในแต่ละมณฑลนั้นจะมีขั้นตอนการหมัก รสชาติ และรูปลักษณ์ที่ต่างกันออกไป แต่เต้าหู้เหม็นของฉางซานั้น ถือเป็นอาหารริมทางที่นิยมกันทั่วทั้งประเทศจีนเลยครับ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นสีดำ เกิดจากการหมักของเต้าหู้ที่ทำมาจากถั่วเหลืองชั้นดี ผสมกับเครื่องปรุงมากมาย เช่น เกลือ เหล้าจีน หน่อไม้ และเห็ด เมื่อหมักได้ที่แล้วจึงนำไปทอด และทานพร้อมกับซอสพริกครับ มีตำนานเล่าว่าในปีที่แปดของจักรพรรดิคังซี หรือปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า ได้มีบัณฑิตชื่อหวังจื้อเหอจากมณฑลอันฮุยเข้ามาสอบจอหงวนที่ปักกิ่ง แม้ไม่สามารถเป็นจอหงวนได้ แต่หวังจื้อเหอก็ไม่ละความพยายาม ตั้งใจปักหลักอยู่ที่ปักกิ่งต่อ เพื่อที่จะเข้าสอบจอหงวนในครั้งถัดไปให้ได้ หวังจื้อเหอจึงใช้ทักษะที่ได้เรียนรู้จากการค้าของครอบครัว ในการทำเต้าหู้ที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น เปิดร้านขายเต้าหู้หาเลี้ยงชีพตนเองในปักกิ่ง เต้าหู้ของหวังจื้อเหอนั้นเป็นเต้าหู้ที่มีคุณภาพ และเป็นที่นิยมจนขายดิบขายดี แต่มีครั้งหนึ่งที่หวังจื้อเหอทำเต้าหู้ออกมามากเกินไป และขายไม่หมด ทำให้มีเต้าหู้เหลืออยู่เป็นจำนวนมาก หวังจื้อเหอนึกถึงเต้าหู้ยี้ที่บ้านเกิดของตน จึงทำการหมักเต้าหู้ที่เหลือทั้งหมด โดยการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หมักกับเครื่องปรุงต่างๆไว้ในไห และเก็บไว้ในบ้าน เมื่อเวลาผ่านไปประมาณสามเดือน หวังจื้อเหอเหลือบไปเห็นไหที่หมักเต้าหู้ไว้ จึงเปิดดู ก็พบว่าเต้าหู้มีกลิ่นที่เหม็นฉุน และมีสีเทาอมเขียว แต่เมื่อลองชิมดูแล้วกลับพบว่ามีรสชาติดี จึงนำออกมาขาย จนทำให้เต้าหู้เหม็นเนี่ยกลายเป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมตั้งแต่นั้นมาครับ ในช่วงรัชสมัยของจักรพรรดิคังซี เต้าหู้เหม็นเป็นอาหารที่นิยมสำหรับชนชั้นแรงงาน เนื่องจากรสชาติดี ราคาถูก ก่อนที่ต่อมาจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้บนโต๊ะอาหารของคนทั่วไป และในช่วงปลายราชวงศ์ชิง เต้าหู้เหม็นได้กลายมาเป็นอาหารของชาววัง เนื่องจากพระนางซูสีไทเฮาเกิดเบื่อพระกยาหาร ข้าราชบริพารจึงได้นำเต้าหู้เหม็นมาถวาย และเมื่อพระนางซูสีไทเฮาได้ชิม จึงตรัสว่ามีรสชาติดีและเปลี่ยนชื่อเป็นชิงฟาง หรือจัตุรัสสีเขียว แต่อย่างไรก็ตามผู้คนทั่วไปก็ยังเรียกว่าโชโตฟูหรือเต้าหู้เหม็นกันอยู่ดีครับ
อันนี้คือเต้าหู้เหม็น สงสัยร้านนี้น่าจะขายดีมาก เพราะคนรอต่อแถวกันตึมเลย รสชาติ เปรียบไม่ถูกอ่ะ
เป็นไงบ้างครับเต้าหู้เหม็น
มันก็คือเต้าหู้ทอดอะธรรมดาแต่มันจะมีกลิ่นอับๆนิดๆไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นเหมือนแบบว่าหมักๆอะ
หลังจากได้ลิ้มลองเต้าหู้เหม็นกันแล้ว เอาจริงๆพวกเราก็ไม่รู้ว่าจะสรุปผลให้ทุกท่านฟังอย่างไรนะฮะ ไม่กล้าบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อย เพียงแค่อยากบอกว่า ถ้าได้มีโอกาสมาเที่ยวเมืองจีนกันเมื่อไหร่ ก็อย่าลืมแวะไปชิมเต้าหู้เหม็นที่ถนนไท่ผิงกันนะครับ ส่วนใครที่เคยลองชิมแล้ว ชอบไม่ชอบอย่างไร ก็คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ หวังว่าวิดีโอตอนนี้จะทำให้หลายๆท่านผ่อนคลายจากสถานการณ์ในปัจจุบัน และได้รับสาระประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หากชื่นชอบวิดีโอของพวกเรา อย่างไรฝากกดติดตาม กดแชร์ต่อด้วยนะครับ และพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ